น้อยใจพ่อแท้ๆไม่รับเลี้ยงดู ล่าสุด ลูกเลี้ยงคนเล็กน้าพวงเชิญยิ้ม สิบสี่ ปีที่ทิ้งให้ดูแลแทน น้าพวงเชิญยิ้มเปิดตัวลูกเลี้ยงคนเล็ก พร้อมเผยครั้งแรกมีลูกวัย สิบสี่ เพิ่ม แต่ไม่ใช่ลูกแท้ๆ พร้อมเปิดปมในใจน้อยใจโดนว่าเป็นตลกตัวเล็ก คนชอบเรียกชื่อผิดเป็นคนอื่น ถามว่าทำไมถึงไปชอบกับนางเอกลิเก น้าพวงตอบว่าก็ไปเล่นอยู่ด้วยกัน คณะเดียวกัน ตอนนั้นอายุ สามสิบ แล้ว เพิ่งจะเจอผู้หญิงที่ชอบ ก่อนหน้านั้นก็มีบ้าง แต่ไม่ได้ตกร่องชิ้นอะไร เล่นลิเกด้วยกันความใกล้ชิดกัน แล้วอะไรทำให้ได้คบกัน น้าพวงได้ตอบว่า ก็ด้วยเราไม่มีแฟนแล้วเขาก็โสด ถามว่าจีบนานไหม น้าพวงบอกว่าจีบไม่นาน เพราะเราต่างฝ่ายก็อายุเยอะแล้ว พอรู้ว่าเราชอบกันก็ตีสนิทกัน ได้คุยกันบ้างก็ไม่นานหรอก ถามว่าคบกี่ปีถึงจะแต่งงาน น้าพวงได้ตอบว่าไม่กี่ปีหรอก นับเป็นเดือนดีกว่า แล้วทำไมถึงไปจดทะเบียนก่อนเจ็ดวัน น้าพวงเผยว่าก็ให้เขามั่นใจว่าเราไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้ เราตั้งใจจริงนะ ครองรักด้วยกันมา สามสิบ ปีแล้ว จนมีลูกด้วยกันสามคน ถามว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว น้าพวงบอกว่าคนโตอายุ สามสิบ กว่าแล้ว คนที่สองอายุ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด คนรองลงมาจะรับปริญญาปีนี้ วันนี้เปิดตัวครั้งแรกลูกสาวคนเล็กสุดอายุเพียง สิบสอง ขวบ บอกหน่อยคนนี้มาได้ยังไง น้าพวงเผยว่าไม่ใช่เกิดจากภรรยาปัจจุบัน แต่ว่าเกิดจากคนในครอบครัว คือลูกชายคนโตเขามีภรรยา แล้วมีลูกออกมาแล้วก็แยกทางกัน ในเมื่อผู้หญิงไม่อยู่แล้วผู้ชายจะดูแลลูกยังไง เราก็เลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะ คนที่เป็นพ่อจริงๆเขาชื่อติ๊ก ถามว่าหนูเรียกเขาว่ายังไง ลูกแก้วลูกน้าพวงได้ตอบว่า พี่ติ๊กค่ะ น้าพวงเก่าเสริมว่าตั้งแต่จำความได้เขาก็เรียกพี่ติ๊กเลย แล้วเรียกเราพ่อจ๋า แล้วเหตุผลที่น้าพวงบอกความจริงกับน้องลูกแก้วเลยคืออะไร เพราะบางคนก็จะหลอกไปว่าเป็นลูกคนเล็ก น้าพวงได้ตอบว่าความจริงมันหลอกไม่ได้ เพราะยังไงเขาก็ต้องรู้ก็เลยบอกไปเลย วันที่ตัดสินใจรับเป็นลูกตอนนั้นคุยกับภรรยาว่ายังไง น้าพวงตอบว่าภรรยาก็แม่ของพ่อเขา เขาก็เต็มใจเลยว่านี่คือลูกคนเล็กของเรา แล้วเขาก็รับ เพราะว่าสงสารไม่อยากให้เขามีปมด้อยอะไร ลูกแก้วพ่อจ๋าเขารักมากไหม เขาทำอะไรให้เรารู้สึกว่ารักมากขนาดนี้ ลูกแก้วบอกว่ารักมากค่ะ เขาดูแลเหมือนหนูเป็นลูกคนหนึ่งไม่คิดว่าเราเป็นหลาน แล้วรู้สึกแปลกไหมที่เรียกพ่อของเราเป็นพี่ แล้วเรียกปู่ของเราเป็นพ่อ ลูกแก้วได้ตอบว่าไม่ค่ะ ตอนที่น้าพวงบอกลูกแก้วตอนนั้นอายุ ลูกแก้วบอกว่าตอนประมาณ ห้าถึงหก ขวบค่ะ เท่าที่จำความได้